สวัสดีคนดูครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Flutter Google Maps ง่ายๆนะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกให้ทุกท่านนะครับทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ คุณจะตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่คุณนะ แต่ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า Flutter Map นะครับ ต่อไปนะครับให้ไปที่ dependency นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ dependency เราใช้นะครับเป็น Google Map Flutter นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ อย่างแรกนะครับให้คุณทำการ copy ตรงนี้นะครับ copy ไปนะ จากนั้นครับเปิดไปที่ pub spec yaml file นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลยนะครับ นี่ผมวางไปแล้วนะ ตัวนี้นะครับ หลังจากวางเสร็จนะครับ ให้ทำการเซฟนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนที่สอง ก็จะเป็นการ config นะครับ ให้มันสามารถใช้งานได้ในส่วนของ Android นะครับ ตรงนี้นะ ให้ไปที่ build grade นะครับ แล้วก็ปรับ min S D K version ให้เป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ใส่ manifest file ตามนี้นะครับ ก็ copy ไปเลยนะ โอเค ผมจะไปที่ Android นะครับ แล้วก็เลือกแอปนะครับ จากนั้นกดไปที่ build grade นะครับ กด Ctrl F นะครับ แล้วก็ค้นหา min S D K นะครับ ของทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้ทำการแก้ไขนะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับตัวนี้ให้เราทำการลบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ยี่สิบ นะ จากนั้นกด save ครับ ต่อไปนะครับไปที่ main ครับ หลังจากเข้ามาในแอปแล้วนะครับ อ่าแอป เอส ดี เค แล้วก็ main จากนั้นมันจะมี Android Manifest File นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับ ให้คุณเข้าไปที่ main นะครับ แล้วก็มันจะอยู่ในโอเค ใช่แล้ว ถูกแล้วตัวนี้แหละนะครับ ไม่ใช่ตรงโปรไฟล์นะ โอเค ผมสับสนนิดหนึ่งอ่า หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ให้ทำการวางที่ก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือผมย้อนกลับมาตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ ให้คุณมาตรง Meta นะครับ Meta Data Enter ลงมานะ แล้วก็วางไฟล์เมื่อกี้ลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเหลือแค่เอ่อ key นะครับสำหรับ Google นะ เดี๋ยวผมขอทำของ Android ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยไป iOS วิธีรับคีย์นะครับ ไปที่เว็บเว็บนี้เลยนะครับ เปิดขึ้นมา อ่า มันก็จะมาแบบนี้นะ ก็ให้เราทำการ get start แล้วก็ login อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ อ่า ผมก็ get start เข้าไป มันจะมาหน้านี้นะ ให้กดไปที่ credential อะไรนี่แหละนะครับ <coughs> แล้วมันจะให้คุณใส่บัตรเครดิตอะไรแบบนั้นก็ติ๊กๆไปนะครับ มันจะให้ใช้ฟรี สองร้อย ดอลลาร์นะต่อเดือนนะครับ ทีนี้มันก็จะได้ key แบบนี้นะครับ ให้เรากดโชว์ key นะ แล้วก็ copy key ไปใส่นะครับ โอเค ก็วาง key แบบนี้เลยนะครับ กด save จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำสำหรับ iOS นะ ถ้าใครใช้ Android ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็ copy ตรงนี้นะสำหรับ iOS นี่ ถ้าคุณใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเนี้ยมันสำหรับคนที่ใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไร ตัวธรรมดาอย่างนี้ป่ะนะฮะ แต่สำหรับใครที่ใช้ Swift นะครับ ก็ก๊อปตัวนี้ไปนะ ผมเนี่ยใช้ตัว ใช้ตัวไหนวะ <laughs> ผมดูก่อนนะ ก็ไปที่ iOS นะครับ เลือกไปที่ Runner นะ อ่า ผมเป็น Swift นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ เข้า Copy มาเลย แล้วเราก็กลับมาตรงนี้นะครับ Runner แล้วก็เลือก เลือกตรงไหนวะ เดี๋ยว App D App Delegate นะครับ ตัวนี้ก็ลบตัวเก่าทิ้งแล้วก็วางตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอา key มาใส่ด้วยนะ ซึ่ง key ของไอ Android กับ iOS เนี่ยมันจะใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ผมก็ใส่ของ Android ไปแล้ว ถ้าคุณจะใช้ของ iOS ด้วยนะ คุณต้อง create key ตรงนี้นะครับ แล้วก็ API key กดสร้าง key นะครับ แล้วก็เลือกเป็น iOS อะไรไป แล้วก็ copy มาวางตรงนี้นะครับ ส่วนผมผมจะไม่วางแล้วกันนะ โอเค ทีนี้ผมก็จะกลับมาตรงหน้า main นะครับ ปิดตัวอื่นไปด้วย โอเค หน้า main นะ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปก่อนที่จะทำอะไรนะครับ มันจะเป็นหน้า main หลักแบบนี้นะฮะ ธรรมดา เดี๋ยวผมย้อนกลับไป เห็นไหมแบบนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราก็ copy code example มา มันอยู่ล่างสุดเลยนะครับ copy มาเลย อ่า แล้วก็กลับไปที่หน้า main ของเรานะครับ จากนั้นให้ทุกท่านนะครับ ครอบ my home page เนี่ย ลบทิ้งไป แล้วก็วางตัวที่เราก๊อปมาลงไปนะครับ จากนั้นเอา cursor มาครอบไว้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้กดเข้าไป แล้วก็ import มี import สองตัวนะครับ ก็ import async แล้วก็ import Google Maps Flutter นะครับ จากนั้นก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น map sample ใช่ไหมโอเค ใส่ไปนะครับ save ก็มาดูกันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไปที่ Go the Lake นะครับ ทีนี้ถ้าอยากรู้ตำแหน่งของเราทำยังไงนะครับ ก็อาจจะใส่เพิ่มเติมได้นะ คุณก็มาที่ Google Map นะครับ จากนั้นก็เลือก หาเออเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันชื่ออะไรนะ My location enable นะครับ ก็กดเป็น true นะ save นะครับ พอกด my location enable เนี่ย มันจะเห็นตำแหน่งเรานะ แต่ว่าตอนนี้คือผมยังไม่ได้เซตตำแหน่งนะ เดี๋ยวผมเซตก่อน อ่า ผมเซตไว้ตรงไหนดี เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ set location ทีนี้เราจะไปที่ location ตัวเองยังไงล่ะทีนี้ เราก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดคำสั่ง อ่า มันจะมีให้ไปหาเราอยู่นะครับ ผมลืมเหมือนกัน อืม มันชื่ออะไรวะ Indoor enable เหรอ map toolbar enable my location button enable นะครับ ก็เปิดเข้าไป มันจะอยู่ตรง เดี๋ยวมันจะอยู่ขวาล่างหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ขวาบน ผมเซฟแล้วก็รัน restart ก่อนนะครับ มันน่าจะยังไม่ขึ้น อืม ก็ยังไม่เห็นแฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการใช้งาน ต่อไปนะครับ ในส่วนที่สองแล้วกันนะ วิธีที่เราจะหาตำแหน่งตัวเองทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ Flutter Pump Location นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการเข้าถึงตำแหน่งของตัวเองนะ Copy นะครับ จากนั้นเอาไปใส่ที่ Pump Spec YAML file Save <coughs> เราก็ ก๊อปตัวนี้ไปด้วยนะครับ permission access ไปที่ Android Manifest นะครับ ใส่เป็นล่างสุดเลยแล้วกันนะ ทำไม Meta ผมมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย โอเค แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็รันใหม่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งลงเมื่อกี้ใช่ไหม ของ iOS ก็ตามนี้นะครับเนี่ย ใส่ สาม ตัวนี้ไปนะครับเนี่ย ในไฟล์ info dot plist อะไรนี่แหละนะครับ ต่อไปนะครับ ในการเข้าถึงตำแหน่ง <coughs> Location data นะครับ ใช้ตรงนี้นะ Copy มาเลยก็ได้นะครับ จากนั้นนะมาที่ อ่า ตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้แล้วกันนะครับ วางเลยแล้วกันนะ Location data อ๋อ มันเป็นฟังก์ชันนะครับ ผมต้องสร้างเป็นฟังก์ชัน get location ใช้เป็น async นะครับ ในการรับ data ของเรา ตั้งเป็น var แล้วก็ import มันเข้ามานะครับ location เนี่ย มันจะกด import ไม่ได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผม copy มาเลยแล้วกันนะครับ ก็ใส่ลงไปนะ <coughs> เหมือน pub spec ผมยังไม่มาป่ะ ทำไมมันยังแดงนะครับ ผมโหลดก่อน โอเคนะครับ โหลดได้แล้ว เมื่อกี้มันโหลดไม่ได้นะ เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น โอเคมาแล้วนะครับ Location โอเค มันคือตัวนี้นะครับ Copy มา อ่าวางไปนะครับ เราก็จะได้ location เราแบบนี้นะ จากนั้นนะครับ เราก็ลองปริ้นดูก่อนก็แล้วกันนะ ผมจะลองปริ้นนะครับ เป็น location data แล้วก็ให้มันทำงานเป็น init นะครับ init state นะ แล้วก็เปิดทำงาน location get location นะครับ จากนั้นนะเราก็รันเลย ลองมันรันก่อนสักครู่หนึ่ง โอเค สิบนาทีน่าจะ สองนาทีน่าจะเสร็จแล้วแหละ ทำไมยังไม่มา ดีป่ะ user app Android manifest user permission อ๋อ user permission ผมใส่ผิดที่นะครับ เหมือนจะเป็นอะไรแบบนั้นนะ อืม ดูสิ เขาบอกว่าไง ก็ให้ใส่ ผมว่าผมก็ใส่ถูกแล้วนะ แต่ว่าน่าจะใส่ข้างนอกหรือเปล่านะครับ อ่า แล้วเราก็ลองรันใหม่อีกทีนะ ผมลองเอาออกสิ อืม แสดงว่าเกี่ยวกับ permission จริงๆนะครับ permission เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผม โอเคนะครับ ผมไปดูตัวเองมาแล้ว ก็กลับมาตรงนี้นะครับ ขยับมาลงนิดเดียวนะเนี่ย ใส่ข้างนอกแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะรันใหม่แล้วกันนะ โอเค ก็รันได้ปกตินะครับตอนนี้ รอมันสักแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้ว อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ แต่ว่ามันยังไม่มานะครับ <laughs> มันขึ้นเมื่อกี้ที่ผมเทสนะฮะ เครื่องมันร้อนก็จะช้าๆหน่อยแล้ว เดี๋ยวผมคงต้อง stop คลิปนะครับ มันน่าจะนาน โอเค มันมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากด why use the app ไปเลยนะครับ มาดูที่คอนโซลเรานะครับ ว่ามันปริ้นข้อมูลออกมาหรือเปล่านะ รอมันสักแป๊บ โอเค เหมือนจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยว ผมหาไม่เจอฮะ มันเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย lat long location data โอเค ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะได้ที่อยู่เรานะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะให้เรานำทางไปที่ที่อยู่เรานะ ก็มาจัดการตรง Camera เลยนะครับ Camera Position นะ Target นะครับ lat long เนี่ย ให้เราเอาข้อมูลของที่อยู่เรามานะครับ ผมเอาไว้ตรงไหนนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน get location โอเค อยู่ตรงนี้นะ ผมต้องมาประกาศตัวแปรอยู่ข้างนอกนะครับ มันจะได้ใช้ได้ โอเค แบบนี้นะครับ เซฟ จากนั้นนะครับก็ให้ใส่ที่อยู่ตรงนี้นะ location data นะครับ เอ่อ เอาคอนสองด้วยนะ โอเค ตัวนี้มันจะเป็น latitude นะครับ อ่า ผมต้องใส่เป็นนามสกุลมันด้วยนะ location location data เท่ากับ location นี่ได้หรือเปล่า อืม location เท่ากับ new new location โอเค ใส่แบบนี้ได้อยู่ ใส่ latitude ไป แล้วก็ longitude ตัวนี้มันบอกอะไรวะเนี่ย static โอเค แบบนี้นะครับ เอามาไว้ข้างในแล้วกัน จากนั้นนะครับก็เซฟ แต่ว่า ตรงนี้มีปัญหาเพราะว่าที่อยู่มันไม่ได้โดนประกาศอยู่ข้างนอกนะครับ ผมประกาศมันไว้ข้างนอกแล้วกันนะ สำหรับ K Lake เนี่ย มันชื่ออะไร K Lake โอเค แล้วก็มาประกาศไว้ข้างนอกนะครับ Camera Position ใช่ไหม มันเป็น latitude longitude นะนะ ถ้างั้นก็ต้องใส่แบบนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ใส่เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ save แล้วก็ restart ทีนี้เราลองกดตรง to the lake นะครับ มันจะนำทางไปที่ที่อยู่ของเรา อ่า เห็นไหม ก็จะนำทางมาที่อยู่ของเราแบบนี้นะ ผมอยู่ยอดเขาอะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่อยู่ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยไอ้ปุ่มนี้มันก็มาแล้วนะ มันก็นำทางไปหาเราได้นะครับ โอเค แต่อันนี้เป็นปุ่มแยกเฉยๆอันนี้มันยังรับที่อยู่เก่ามาอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองรีใหม่นะ มันก็จะ มันก็จะอัปเดตไปหาที่อยู่ล่าสุดนะครับ เห็นไหมแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ได้นะครับ สิบห้า สิบแปด นาทีแล้วเนี่ย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ